เอาละครับ กลับมาที่ map นะครับ ยี่สิบห้า Room หรือว่า ยี่สิบห้า ห้องปวดหัวหัวร้อนเกมมิ่งนะครับ อยู่กับอยู่กับทีมหัวร้อนเกมมิ่งเหมือนเดิมครับ น้องคิม น้องฟิลลี่คุง แล้วก็น้องเปรมครับ ขอเสียงหน่อยฮะ อ้าวเงียบ
เอ๊
ชูบู
เงียบเงียบ
ชูบู
สวัสดีครับ
ครับ
เสียงหมด
map นี้มันเล่นได้คนเดียวนะครับ แต่ว่าเราเล่นกันทั้งหมด สี่ คนนะครับ โดยการช่วยกันคิดนะฮะ โอเคครับ เรามาเล่นต่อกันเลยครับสำหรับ map นี้นะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายมากครับ หาวิธีออกจากห้องให้ได้ครับ โดยการเดินไปเหยียบตรงนู้นนะฮะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น ยี่สิบห้า มันเป็น ห้า ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งน่าจะยากมาก เพราะฉะนั้นเราไปเล่นกันเลยครับ
ห้าด่านสุดท้ายใครแบบ
อ้าว อ๋อ ทำอย่างนี้ครับ
จะใช้ห้าด่านห้านาที
ห้าด่านห้านาที
เดี๋ยวนะ อ่า อ้าว เฮ้ย โอ้โห ดูดิ ดูด่านมันดิ
โอ้โห
เอ้ย
ยังไงครับ
เอ้ย มัน โอ้
ต้องต้องเน้น skill ด้วยนะเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้
เฮ้ย นี่มันไม่ง่ายแล้วนะเนี่ย
เอาอ่ะพี่มาแล้วอ่ะ
อ๋อ นี่ไงแล้วก็โดดขึ้นไป เฮ้ย ได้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 ทำได้ทำได้ พี่ พี่เชื่อพี่ทำได้เว้ย เอ้ย อืม นิดเดียว
พี่เชื่อพี่ทำได้ผมก็เชื่อครับ
เอ้ย อืม เฮ้ยมันต้องโดดเลยเว้ย
จงมีศรัทธา
มันต้องโดดเลย กดปุ๊บอะกระโดดเลย แบบเนี้ย เออ นี่ไงได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรู้วิธีละ อ่า นี่ไงได้แล้วเว้ย อ่า เอาอ๋อ น้ำยากระโดด อ่า เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วฮะ อือหือ ไปครับ ด่านที่ยี่สิบสองครับ โอ้โห น้ำแข็ง ไม่ ไม่ชอบน้ำแข็งอะ
มันลื่น
เออ มันลื่นมากอะ โอ้โอ้โอ้ stone block ครับ ทำลาย stone block ได้ครับอันนี้ อ่า อ้าว map นี้มันงงว่ะ
ทำตันนะเนี่ย
เออ
ก่อนโดนอันอันติอามูมูตันหมู
อ้าว โดนตันหมู่อ่ะ จริงๆตัวเนี้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเข้าไปกดตรงนู้นก่อนดิ ลืม แล้วไปสับสวิตช์กลับทำไมเนี่ย เหมือนโดน ulti อามูมูจริงๆ แม่งโดนตันหมู่ ไม่ใช่ ไม่ใช่โดนตันที่ตัวแล้ว โดนตันที่สมองอ่ะ เหมือนสมองแม่งแบบ shutdown
อ๋อ
จ้า
สมองบอกจงบินไป
มันเหมือนโดนใบ้อะพี่โดนการเรนสับ
ใช่ครับสมองบอกจงบินไป
อ้าวผ่านแล้วครับ ด่านที่ยี่สิบสามครับ ฉันเชื่อว่านายจะต้องชอบเขาวงกตนะ
เนี่ยครับ
มันบอกงี้ โอ้โห
วงกด
มึงกูไม่ได้ชอบ มึงบ้าแล้วเอาไม่เล่นเนี่ย
มันอาจจะทำมันอาจจะทำให้วิงเวียนศีรษะ
โอ้โห
คือสิฮะโปรเสติดเอ้ยไม่ใช่โปรเสติดโปรเสพเอ้ยโปรดใช้พาราเซตามอล
โอ้ยวิงเวียนศีรษะ
โอ้ยอย่างกับเป็นยาบ้าเลย
คล้ายจะเป็นลมไหมเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห มึง
ท่าถูท่าถู
คือถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นคนจริงๆ กูเอาหัวฟาดกำแพงตายแล้วเนี่ย
ปุ
<laughs> บอกพอกันทีกับโลกใบนี้
พอกันทีชีวิตนี้กูฆ่าตัวตายดีกว่า
เออไม่เล่นแม่งแล้วเลยทนไม่ไหวแล้วนะอย่างเงี้ย โอ้ยมึนอยู่ไหนวะทางออก โอ้คิดถึงสมัยทำทำเกมให้คนเล่นเลย อ๋อ ความรู้สึกเขาเป็นแบบนี้นี่เอง
เหนื่อยเลย
โอ้ย โอ้โห เป็น obsidian อีก โอ้โห obsidian นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย
มองไม่เห็นนี่
ถ้ามันมีตัวอะไรโผล่มาแบบแห่ตอนนี้นี่คือร้องลั่นบ้านอะจริงๆ
โอ้โห จำสแก
อุ้ยเสียงไมค์ใครอะเฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยไอ้บ้า
เมื่อกี้เสียงที่เป็นลมมาเหรอ
เออ ตกใจหมดเลยผ่านแล้วครับ โอ้โห
แฮ่
เลเวลยี่สิบสี่ครับ
แฮ่
แห่ที่หน้าดิ
<laughs>
เอ้ยถ้าผมทำเสียงตกใจให้ได้นะพี่จำสแก
โอ้
เราหรือเราหรือใช่เราหรือ
ร์ได้อยู่
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนกระดาษให้กลายเป็นคำตอบเหมือนเดิมนะฮะ
เอ้ยชอบอันนี้ชอบ
แล้วเหรอ
เขามีคำใบ้ด้วยครับ อ่า มีคำใบ้ ขอคำใบ้หน่อย
แบะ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 
เขาบอกว่าใช้สำหรับในการต้มนะฮะ อืม
ไฟ
อ่าไฟครับ
หม้อ
อะไรวะ
ไฟเออร์
energy
Press
ไม่รู้ถ้าอันนี้อันนี้สับเชิงวิทย์แล้ว <laughs> ไม่น่าจะรู้ขนาดนั้น
Energy
I am used as decoration for building นะครับ build building
Brewing stand หรือเปล่า
อะไรวะ building
ไอ้เอ้ยไม่ใช่รอรอคิดพิเศษ
คำใบ้อะไรอ่ะ
I was
คำใบ้
used อะไรวะเนี่ย as decoration for for อะไรอ่ะไม่เห็น
For building ฮะ B R E W I N G ฮะ
ไอ ไอที่ต้มไอที่ทำยาพี่
เออ น่า น่าจะใช่นะ
อ่า
มันชื่ออะไรอ่ะ
decoration เหรออะไรอะ breast lot เหรอ
อ่า
Decoration
โคตรประดับเลยเดี๋ยว
ใช่เหรอ มันมี answer for stupid people ด้วยนะครับ
Appreciate as part but I want help you moreover swam away from sunlight.
เขาบอกว่า อืม ฉันไม่ช่วยนายสู้นะ แต่ฉันเกิดขึ้น อ๋อ นี่ไง รู้แล้วอะไร รู้แล้ว
บรรลุอีกแล้ว
ไก่เหรอ
มันเกิดในที่มืดครับ ไม่ช่วยต่อสู้นะครับ แต่ว่าจะสามารถเจอได้
ค้างคาว
สามารถเจอได้แค่ในที่มืดเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ปะ
ซอมบี้เหรอเอ้ยไม่
แบทแบทปะ
แบทน่าจะแบท
ผมว่าค้างคาวใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ่า silverfish
อืม silverfish ที่หน้าดิ
ไม่อันอันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับอย่างแรก
อะไรครับ
ใช่ครับ
สิ่งมีชีวิต
อืม
แต่ตอนกลางคืนไก่ในน้ำไหมครับ
ไอ้ นั่นนะ
Stay away from sunlight ด้วยนะ
คือ Stay away from sunlight
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stay away from sunlight ถ้าไม่สามารถมีตัวอะไรที่โดนเผาตอนกลางวันได้ไม่มันก็ต้องเป็นม็อบอยู่ดีที่ทำลายด้วย
ใช่มันต้องเป็นม็อบเว้ย มันต้องเป็นม็อบ
สสลามเดี๋ยว
slime เหรอ
สลามสลาม
slime ก็ไม่โดนเผานะ
เจอได้แค่ตอนกลางคืนตอนกลางวันตอนกลางวันอยู่แล้วตาย
โป้ โป้
ใช่ครับ เมื่อกี้น้องฟิลครับเขาเสนอมาฮะว่ามันคือ snowman ใช่ไหม เพราะว่า
แต่มันไม่น่าเกิดได้อะมันตั้งเอง
Stay away from sunlight นะ แล้วก็แต่ว่ามันเรามันไม่ช่วยเราสู้ด้วยเออใช่เหรอวะ
ไม่ดิ พี่มันเอ้ยมัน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 สู้มันสู้มันปา
ผมว่าใช่
snowball ได้
เออ มันสู้นะเว้ย
อ้าว
อืม
Snow นี่ S N W O O W ป่ะครับ
S N O W ครับ
S N O W Snowman นี่
แมงมุมเหรอ
สะกดตรงตัวนะ
มีน้องบอกแมงมุมแล้วก็ Enderman
Spider มันตีตอนกลางคืน
Enderman มันตบอะเด
ตอนกลางวันไม่ตก
ค้างคาวค้างคาวไปแล้ว creeper creeper ไม่ตีครับ
อืม
ตุ้มเลย
Creeper นี่ระเบิดเลยครับ
<laughs> Zombie pigman
Zombie Pigman อยู่ได้ตลอดถ้าไม่ตีมันมันก็ไม่ตีเรา
แต่
อืม
แมงมุมไง ตอนเช้าไม่ตี
อ่าใช่
ตอนนี้ผมไป
creeper
อ้าวเขาบอ
เอา
ตุ้ม
กว่าตอนเช้าไม่ตีด้วยเหรอ
ไปเอาคำใบ้มาแล้วฮะ
ใช่ครับ ตอนเช้าแมงมุมไม่ตี
เออตอนเช้ามันไม่ตีเยอะมันไปตีมัน
อ้าว อะไรวะ ก็เอาเอาคำใบ้เอาคำใบ้มาแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ได้อะ
เออขอยอด คอลดอนเหรอมันมันมันเป็นของไม่ใช่เหรอคอลดอน
ใช่ อันนี้
สิ่งของ
อันนี้คือเขาให้ตอบเอ้า
คอลดอนไอไอที่เก็บน้ำอะตอนแรกก็นึกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ
โอ้
อืม ไม่อันนี้มันเป็นอันแรกอะอืม อะไรวะ so when done with you
เอเดอร์ไมท์เหรอ
striving with without me you are fine what I am
ฮีโร่บาย
เออใช่ I am expensive นะ ฉันแพง ฉันแพงเหมือนภาพวาดเลย แต่ฉันจะไม่ช่วยนายต่อสู้นะ ฉันเกิดอยู่รอบๆเอ่ออะไรวะ swamp
สวอปเอ้ยสวอมเหรอเอ้ย
เออ
กระต่ายเหรอครับ
มันก็มีแค่สลามอะ
อื
away from sunlight เลยนะ
ม
หลบอยู่ใต้แสงหลบอยู่ใต้แสงอาทิตย์
งั้นก็สลามสิ
อืม I have very few use those I have are not mine
มีน้องบอกปลาหมึก
อะไรวะปลาหมึกเหรอ
อ่า
squid เหรอ ไม่ มันเกิดใน swamp มันก็มีแค่ อะไรอะเห็ด
เห็ด
witch
มอชรูม
slime อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะเดี๋ยวนะ
หัวร้อนเกม
ขอคิดกัน
หัว
มิ่ง
หัวร้อนเกมมิ่งครับที่มาของชื่อทีมเราครับ
ร้อน
ตอนนี้ <laughs> เราผ่านมาแบบงงๆครับ ตอนนี้มาถึงเวลยี่สิบห้าแล้วฮะ เมื่อกี้คือเอาคำใบ้มาจากที่เขาให้มานะครับ อันนี้คือเป็นเวลสุดท้ายแล้วนะครับ
อืมพี่เป้นี่อัพเวลเลย
อ้าว เดี๋ยวเราออกไงอะ
อ่ะ
เฮ้ย งงไหมเนี่ย เอาเฮ้ย เอา
อันนี้มันเหมือนไอ้นี่ป่ะไอ้ The Code
เฮ้ย งงอ่ะ ยังไงวะ
เหยียบอีกอันนึงอันนึงปิดเหรอครับใช่ไหม
ใช่
อ๋ออุ้ยลำบากแล้วฮะ
โคตร The Code ตอนเนี้ย อ๋อ รู้แล้ว
ไอพี่
ก็ไม่ต้องเข้าไปในห้องก็เปิดแม่งจากข้างนอกเดี๋ย อืม โห นี่แม่ง
หัวร้อนอีสปอร์ต
หัวร้อน อีสปอร์ตครับตอนนี้
เอาแล้ว
เฮียเอาแล้วมึนแล้วตอนเนี้ย
เอาแล้วเริ่มถือกำเนิด
สตันขนาดหนัก
เอาแล้วครับ ไปทางไหนต่อดีแล้วเนี่ย
ถือถือกำเนิดโกสไรเดอร์ตนที่สองครับ
เอาเฮียไปปิดประตูอีก เอา
หัวนี่ burn เลย
โอ้โห นี่มัน
หนักกว่าโดน sunburn อีกตอนนี้
<laughs>
โอ้
เอาแล้วกูมาติดอยู่ในนี้แล้วไปไงต่ออะ
มีน้องๆบอกว่าบนหัวอีกแล้วครับ
บนหัวครับ
บนหัวมีอะไร
อาจจะมีพลังงานรออยู่ก็ได้ฮะ
แฮ
เอ้ยโดนขังออกไม่ได้
่
บั๊ก
อ้าวเวรกรรม
อ้าว
เออเออ
อ้าว
ตื้อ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 
บนหัวมีไหม
เรียบร้อย
เฮ้ย หลุด หลุด stream อีกแล้ว โอเคครับ มาต่อกันครับ เมื่อกี้แก้บั๊กเรียบร้อยแล้วครับ ประตูไปต่อได้ แล้วคือ อู้ถึงไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่กูอยู่ไหน น้องฟิวพี่อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ครับเพ่
เอาแล้วครับ
ไปดูครับที่ดีที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ทุกอย่างมันเหมือนกันไปหมดเลย เอ้ย อันนี้มันที่ทางเริ่มต้นนี่หว่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้มัน อันนี้มันเหมือนพี่เดินย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งปะ
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
อืม
เดินวนอีกทีหนึ่งแล้ว
อ่ะ งั้นผมขอ ขออนุญาต game mode นะครับ แต่ว่าเป็นการ mark ทางไว้เฉยๆแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงนะฮะ โดยการเอา อ่า เอา ที เอ็น ที นะครับ วางเอาไว้ตรงนี้นะฮะ
<laughs>
นี่ครับ จะได้รู้ไงครับอืม
แล้ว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 ก็ลาดนิดนึงปุ่ม
อืมแล้วถ้าพี่เผลอไปเหยียบไอ้ตรงแถบข้างล่างทำไงจึก
อ๋อก็ระเบิดไงครับ ระเบิดเนี่ยจบ
แล้วก็ก็แค่แบบพังครับ
แค่แค่แบบแม่งทุ่ม
ตู้
เออ
เออ โอเคครับ อ่ะ ทีนี้เรากลับมาตรงนี้ครับ
จึก
เออ มันจะเป็นเสียงตึ๊ด
มันมันมีมันมีของตั้งหลายอย่างนะ <laughs> เลือก ที เอ็น ที
นั่นสิผมก็ว่าอย่างนั้น
เนี่ยทางออกมันต้องอยู่แถวเนี้ยนั่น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 มันต้องเข้าไปในนี้ให้ได้เว้ยทำไงถึงจะเข้าไปได้ทำไงถึงจะเข้าไปได้ทำไงถึงจะเข้าไปได้ทำไงทำไงทำไง
ถือดึมถือดึมถือดึม้
โอ
แต่แดดแดดแดด
เห็นเฮียนเฮียตกใจ เห็นนะอ๋อมันเหมือนกันครับมันเหมือนกัน
เห็น ที เอ็น ที แล้วรู้สึกจำสแกร์
นี่ครับทำอย่างนี้ฮะแล้วก็วิ่งไปครับตรงๆไม่ใช่ครับน้องฟิวไม่เอาดิครับระเบิดตายห่าพอดีครับ
แล้วก็วิ่งไปเดียด ที เอ็น ที ครับ
จึก พี่กดสวิตช์
นี่ครับเราอ้อมกลับมาทางเดิมครับเราเลี้ยวฮะเลี้ยวอย่างนี้ครับ
อ้อมอ้อมพิยดา
เออเออ
<laughs> นิดหน่อยก็เอาบาทสองบาท
ออกหมดเลย
<laughs>
จะผ่านไหมวันนี้
ก็ผ่านนะแต่ก็ผ่าน
ผมเชื่อในตัวพี่เป้
นี่ไงเปิดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอันเนี้ยอันไหนวะ
อ้าวอ้าว
อันนี้มันอันไหนอะ นี่ไง
เปิดแล้ว
นี่ไงได้แล้วแล้วไง อ้าว นี่ไงเห็นไหม
นี่ไง
อ้าว
อ้าว
มันยังมีอีกเหรอ วิ่งมีชั้นสองด้วย <laughs> กูนึกว่ากูจะผ่านแล้ว
เหนื่อยอีกแล้ว
โกยครับหัวร้อน
โอ้ยมันมีชั้นสองด้วยอ่ะอ่ามามาเล่นก็เล่นวะ
หัวร้อน หัวร้อนจุงเบย
เฮ้ยถ้าเป็นคนจริงๆเล่นอยู่ในด่านนี้นี่โดนประตูตีหน้าตายแล้วเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว
โหทำไมประ
ไม่ไม่เล่นเลยเว้ยด่านนี้นี่มันยากมาก
โอ้โห ประตูมันเยอะขึ้นอ่ะ
แม่งปิดใส่หน้าเลย
ประตูนี่
อ้าว อ้าว
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต
อ้าว นี่ไงมาทางนี้ได้เราอ้อมมาข้างหลังอ่า สับสวิตช์ชวบ นี่มาแล้วเว้ยอ้าวเฮียบ้าแล้วกูอยู่ไหนของโลกเนี่ย อ่ะจะเอออืม อ่านี่ไงเราเลี้ยวมา
ถ้าถ้ามีอีกด่านหนึ่งพี่คงเอาหัวโขกโต๊ะนะ
เออโอ้โหโอกโต๊ะตายแล้ว
อืม
เดี๋ยวแล้ว
บึมบึมโต๊ะ
อ๋อเมื่อกี้สับสวิตช์มาตัวหนึ่งครับอันนี้ไปสับอีกตัว
ผมว่า
สงสารกูสงสารอะไรสุดรู้ปะ กูสงสารคนดูเว้ย
ลุ้น
แม่งแบบ เฮ้ยพี่มันผมปวดหัวว่ะพี่บอกน้องทำใจครับ
ใจครับ
ทำใจนะครับ
น้องอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยจากการที่พี่เป้เดินไปเดินมา
อ๋อกูจะอ้วกแล้ว
คนเล่นนี่น่าจะอ้วกกว่า
โอ้กูจะอ้วกแล้วอะ
แต่ผมผมแค่นั่งดูปวดปวดหัวเลย
เฮีย นี่กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย นี่มันถูกไหมเนี่ยสิ่งที่กูทำเนี่ยเนี่ยสับสวิตช์ลงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแล้วไงต่อ
เกม เกมบั่น เกมบั่นทอนสมองหรือเปล่า
หัวร้อนอีสปอร์ต
เนี่ยพอเดินไปปุ๊บแม่งปิดใส่หน้าเนี่ยไอ้หำ
<laughs> ทำ
มันจะไปแล้วปิดทำไมเรา โอเค
อืมเมาทั้งเสียงทั้งภาพ
หา หาทางไม่เจอ
โอ้ยเมา
เมาครับ เมาตด มันต้องมีเงื่อนงำ
โอ้ เหมือนติดอยู่ในวังวนอะไรสักอย่าง
มันต้องมีเงื่อนงำ
เออเหมือน
พี่เอาที เอ็น ที ไปโยนใส่ไอ้ไม้แผ่นที่เหยียบ
เนี่ยการไปสับสวิตช์ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่ได้ทำให้อันนี้เปิดอ่ะมันต้องอันนี้ต้องต้องเปิดแล้วดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาของทับไม้ไว้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงอันนี้มันทำให้เปิดเว้ย
อันไหนเอ่ยเราจะรอลุ้น
อันนี้ทำให้มันเปิด เนี่ย
น้องบอกจะอ้วกแล้ว
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
ตายจะไหลแล้วนะ
ไปครับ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 จำทางได้แล้วฮะ
เอาแล้ว
จำทางได้แล้วจำทางได้แล้ว วิ่งไปทางนี้ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับสับสวิตช์ลงตรงนี้นะครับสับพับปั๊บ เข้าไปครับเลี้ยวขวาออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมาตรงนี้
มันก็เจอด่าน
นี่ก็จะเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจออะไรนะ
เจอด่าน
นี่ไงเราเหยียบตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วก็วิ่งมา แล้วก็ไอ้เหี้ยเออ แป๊บนึงทำใจก่อน ขอทำสมาธิก่อนเราวิ่งกลับมาที่มุมเจ้าปัญหาครับไอ้ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ แล้วผมจะโยน ที เอ็น ที ลงไปตรงนู้นครับ อ้าวไม่โดนเอาใหม่เข้าไปเอาใหม่
มีน้องเฉียววาง ที เอ็น ที วาง ที เอ็น ที
ไม่วางระเบิดสิ
น้องเชียร์ใหญ่เลย
นี่ครับปาเข้าไปครับมันติดขอบอะเห็นไหมอ่ะงั้นเรา
โอ้ย มีน้องบอกผมขอไปเอาถุงมาอ้วกแป๊บ
เฮ้ยนี่ไง เข้ามาได้แล้ว แล้วไงต่อโอ้โหลึกล้ำลึกทางมากอ่ามีบันไดขึ้นไปข้างบนครับ ผ่านยัง
ผ่านสิ
ยัง ยังไม่หมด
ตายแล
ยังไม่หม้ด
ว
ไปแล้ว
ตายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมึงต้องการอะไรจากกูครับหืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะครับถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้พี่เป้ไม่โยน ที เอ็น ที ลงไปแล้วมันจะหยิบของจากไหน
ไม่รู้ครับช่างหัวแม่งครับ
ทางหัวแม่งดีครับ
ช่างหัวแม่งอีกครับ
ถือว่ามัน ถือว่ามันผ่านเลยไป
ช่างหัวแม่งครับปล่อยแม่งตายไปครับ เรื่องของมันนะ
เตรียมตัวโดนบึ้มครับจบ
เดี๋ยว อ้าวอันนี้มันไม่ใช่ redstone ที่วางได้นี่อ๋อนี่ไง redstone ที่วางในใน iron block ได้อยู่นี่ เอ๊ตรงนี้ต้องมีเบาะแสอะไรสักอย่างสินะ
เออด้านบนแบบพี่
เอาพลั่วมาให้พี่ทุบพื้นเปล่าแล้วเอาไปต่อ redstone ตรงพื้น
เนี่ยมันไม่มันได้แค่ทีละอันเอ้า อะไรวะ อ้าว อันนี้วางได้ไหม
เดี๋ยวก่อนไป redstone chest หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ข้างบนพี่ขุดสิคืออะไร
ไปข้างบน
นี่ไงนี่ไง เปิดแล้วได้ redstone เห็นไหม
ข้าง
อ๋อเหมือนปั๊มเหมือนปั๊มได้เรื่อยๆเหรอ
อ่า เป็นไง แค่นี้ไม่เห็นยากเลย โหแล้วตอนแรกน้ำตาจะไหล
อ่ะเฉยเฉย
โอ้ มาถึงห้องนี้แล้วครับ ยังไงฮะ ผ่านแล้วโว้ย
ลั่น
ฮะ
ผ่านแล
ฮะ
้
ฮะ
We
ว
ในในห้องนี้ยังยังเออเอออยู่เลยตอนนี้
are the champion
โอ้ยผ่านแล้วโว้ย อุ้ยสนุกมากแบ้บนี้
โอ
ให้ให้ขึ้นแท่นเลย
โอ้ยพี่
ยกเว้นไอ้ด่านก่อนสุดท้ายไอ้หำ
พี่อย่าอย่าอย่าลืมพี่ระเบิดอยู่ไหน
ระเบิดอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอ่านป้ายก่อนอ่านป้ายก่อน ขอบคุณที่เล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากให้รู้ว่าแบบนี้นี่สนุกมากๆเลยนะครับ ผมใช้เวลาทั้งหมด สอง อาทิตย์ในการสร้างแบบนี้ขึ้นมา โอเคครับ แล้วก็จะมีแมปใหม่ๆมาเร็วๆนี้ครับเขาบอกอย่างนี้
แมปนี้ก็จะอ้วกแล้วครับแหม
ครับผม
คนคนคนที่ช่วยคิดก็จะอ้วกเหมือนกัน
น้องๆนี่นั่งเงียบเลย
โอเคฮะ
นั่งเงียบแบบเงียบกริบ
ใช่ครับน้องๆนี่นั่งลมกันเงียบกริบเลย ขอยาดมค่ะ
โอเคครับ ก็จบแบบนี้กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อมอมยาดมก่อนครับ
เราต้องสถาปนาแบบนี้กันด้วย ที เอ็น ที นะ
เอาของขลังมาระเบิด
อย่าลืม
เอา
อย่าอย่าลืมกินยาดมอมยาอมยาอมอุนทุย
เรามาสถาปนาแบบนี้กันเถอะครับนะฮะในการวาง ที เอ็น ทีเป็นรูปตัว
เหมือนว่า
ตัว X นะฮะ
เหมือนว่าพี่เป้แบบว่าได้ให้ลายเซ็นไปแล้วว่าแมปนี้ผ่าน
ครับ เฮ้ย แต่สนุกมาก ผมชอบมากจริงๆ ผ่านแล้วเว้ย
โอ้โห เสกมาตั้งหกสิบแปดหกสิบสี่อันนี่กะเอาหายทั้งโลกหรือเปล่านี่
game โหมดนี่ไม่น่าจะมีจำกัดฮะ
อ่า นี่ไง แมปต่างๆให้เราได้เล่นมาครับ ตั้งแต่แมปแรกจนถึงแมปสุดท้ายนะครับ อืม
เอาให้หมดเลยพี่
เราไประเบิดด่านที่เราไม่พอใจก่อนครับ ด่านนี้ครับ
ด่านสุดท้ายครับ
ด่านเฮี้ยนี่ครับ ไอเนี่ย ด่านนี้แหละ ที่ไม่ชอบ นี่มึงโดนแน่ เดี๋ยว
โอ้โห
ระเบิด เปิดแม่ง เปิดแม่ง
ไม่พอใจอะไรเขาว่าให้ลองให้ล้างแค้น
อยากกินยาดม
เปิดแม่ง ยาดม ยาดมนี่ต้องใช้เลย คราวหน้าเล่นแบบพวกนี้นี่เตรียมยาดมเลย
เก็บยาดองด้วยครับ
นี่ ระเบิดแม่ง
ระเบิดนี่หลังไมค์หรือเปล่าเนี่ยหรือระเบิดผ่านคลิปเลย
ระเบิดในคลิปเนี่ยแหละ
<laughs>
ระเบิดแม่ง ทำแมปอย่างเงี้ยเหรอฮะ ใช้อะไรคิดเออทำแมปทำแมปไม่คิดเหรอเออทำแมป
ใช้สมอง
เขา
เล่นยากหรือเปล่า
ผมผมว่าเขาเขาเขาคิดแต่เราคิดไม่ถึงครับ
แล้วเปิดแม่งเลย
<laughs>
แมปนี้อีกแมปหนึ่ง
แม่ง เกินคาด
นี่อันนี้ยากชิบหายใช่ไหม ยากมากใช่ไหม ได้
มีคนบอก
ตอบปัญหาให้
มีคนบอกว่าด่านสุดท้ายสนุกใช่ไหมพี่ผมรู้
อ๋อ ด่านสุดท้ายสนุกเหรอ เดี๋ยวก่อน เอาเก็บไว้ระเบิดอันสุดท้ายเว้ย ด่านสุดท้ายอะ
<laughs> เจิมเจิมก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเคลียร์ทีละทีละด่านเลยที่ไม่ชอบเดี๋ยวก่อน
เก็บกดชัด
นี่นี่
กระโดดนานกระโดดนาน
ด่าน ด่านบวกเลขนี่ อันนี้ไม่ชอบเรียนเลข เดี๋ยวก่อน ระเบิดแม่งเลย
ๆ <laughs> เก็บกดชัด โคตรเก็บกด
ผ่านยากมากใช่ไหมฮะ เอ๊ะทำแมปอะไรคิดถึงหัวอกคนเล่นบ้างไหมเอ๊ะว่าเรียนเลขไม่เก่งเนี่ยเอ๊ะ เลขเพิ่มเติมทำโตเป็นเลขหลักรู้รู้ซะบ้างอ่ะอืมระเบิดแม่งให้หมด
คน คนสร้างเห็นอย่างนี้ทีน้ำตาไหลเป็น
ระเบิดแม่งเลย
โอ้โห
เฮ้ยไม่คนสร้างเขาจะดีใจครับเพราะว่าเราเล่นจนจบแล้วครับจบแบบ
เล่นจน
อ๋อ
จริงๆเลย
จบแถมปา ที เอ็น ที ไว้ก่อนด้วย
เออ
ใช่ครับแจกลายเซ็น
ค่ะ
อืม
เออลายเซ็นนะเนี่ย
นี่อีกแมปหนึ่งที่ไม่ชอบนะมันมีอยู่แถวมันอยู่แถวนี้แหละ
เปเป้ไอ้เพนกวินไอ้เพนกวินมาเยือน
เดี๋ยวนะ เออนี่นี่
มีน้องบอกว่าเสียงเหมือนพี่ฟิวเลยก็
ก็พี่ฟิวไงครับฟิลลี่
พี่ฟิวไงครับ พี่
ก็อยู่ใน
คุงเนี่ยฮะ
ฟิวครับพี่
อยู่ในทีม
อยู่ด้วยกันเนี่ยครับ
ฟิว
สปีก
เอาละครับ
ต้องให้พี่ฟิวทักทายครับ
ครับผม ปกติน้องฟิวเปิดรายการยังไงฮะ
นะ
เปิดรายการ
ก็ มาเปิดแตกต่างครับแต่คลิป
อ๋อแล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ป่าครับถ้าเป็นมอดดิโยโรแต่ถ้าถ้าเป็นพวกปกติก็สวัสดีเฉย
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวขอระเบิด map ต่อนะฮะไม่ไหวแล้วฮะ ตายเอ้ย
ๆของของมันขึ้นอยู่ครับ
ไม่ไหวแล้วอืมโอเคครับทีนี้เรากลับไประเบิดแบบที่เราชอบที่สุดนะครับด่านที่เราชอบที่สุดครับด่าน
เต็มวาย
แบบรัก
สุดท้ายครับ
รักจนตัวตาย
ครับกลับไปหามันกันครับ
เฮ้ย
รักจนอมยาดมอะ
พี่ เออพี่ต้องทำให้ epic ต้องตายพร้อม map นั้นเว้ย
อ่ะได้เลยไปครับเราเราจะตายไปด้วยกันนะมา เดี๋ยวด่านไหนวะ
แค้นนี้ต้องชำระเลย
นี่ด่านนี้เว้ย ด่านนี้เลย เดี๋ยวกูวางแม่งสี่มุมเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาแล้ว นี่คือการ สละชีพแบบคามิกาเซ่
โอ้ยมันระเบิดเองอ่ะมันมี redstone อ่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ยมันบล็อก iron นี่ว่ะมันระเบิดยากอ่ะลืมไป
เขารู้เขารู้ใจคนเล่นครับว่ามันต้องสักวันต้องโดนระเบิด
ใช่ครับ
นี่มันป้องกันตัวนี่ว่ะ
รู้ครับรู้ด
ทำ map แบบนี้เหรอทำ
ี
map ทำ map แบบนี้เหรอ เอาอะไรคิดเนี่ยเอาอะไรคิดเดี๋ยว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 สนุกมากแบบเนี้ยสนุกมากจนกระทั่งด่านสุดท้ายนี่แหละอืม
ตูม
มันสนุกมากมาจนด่านเนี้ยอืมไม่พอใจเว้ยเอากูให้เลยเนี่ย
ไม่พอใจยินดีคืนเงิน
ลูกละยี่สิบบาทนี่กูวางเป็นพันแล้วอ่ะจริงๆนี่เอาไปเลย
ยิ่งกว่าเติมบัตร
ผมว่าน่าจะเกินพันนะพี่
อืมเอาไปเลยให้
ยิ่งกว่าเติมบัตร ที่ทำเวอร์อีดิตยังอยู่ผมว่าคงไม่รอด
ผมว่าไม่น่าจะรอดทั้งทั้งแบบทั้งโวลเลยอะ
โอเค
อืม
หายแบบหายหายทั้งโลก
ถ้ามี World Edit นี่แม่งไปหมดแหละบอกเลย เอาละครับผมขอเคลียร์ map นี้นะฮะเรียบร้อยครับ เรามาจบ map นี้กันนะฮะด้วยการตายไปพร้อมกับ map นี้เลยแล้วกันนะฮะ
อ่า map แบบไคลแม็กซ์
อมยาดมเลยครับง่ายสุด
ครับผมโอเคมา
จิ้มยาดมครับถือถือท็อตสีแดงไว้พี่แล้วจิ้มจิ้มมันลงไป
จิ้มมาลงไปอ่ะพี่ว่าทำเป็นทำเป็นวงจรแล้วแม่งให้ระเบิดมาใส่ตัวพี่เดี๋ยว มา ขอจบกับ map นี้นะครับ ด้วยไอ้ map แบบนี้แล้วกันอ่าอันนี้ นี่นี่อันนี้จำได้ปะ ตั้งคำถามยากมากใช่ไหมมึงดูเรื่องแน่เดี๋ยวก่อน ตั้งคำถามยากมากใช่ไหม
ขับแค้น
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิดดิอย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดโอ้โอ้ชิบหายชิบหาย <laughs> ระเบิดอีกรอบเป็นอะไรไปมา ครับแค้นใจครับครับแค้นใจ นะครับโอเคมาดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายโอ้
บ๊ายบาย
โอ
บาย
บ๊ายบายค้รับ